สำรวจอีกแล้วครับท่านผบ.ตร.สั่งทุกบช.สำรวจหาทางแก้ปัญหางานสอบสวน จัดพนักงานสอบสวนให้เพียงพอต่อปริมาณงาน เตรียมนำแท่งแบบเดิมมาใช้ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจทำให้ผู้ปฏิบัติมีความเจริญก้าวหน้า เลื่อนตำแหน่งในสายงานได้ แก้ไขระเบียบและคำสั่งให้ทำงานสอบสวนง่ายขึ้น พันตำรวจเอกวิรุตม์ถาม จะแก้ปัญหากันจริงเมื่อไหร่ ประชาชนเดือดร้อนจากปัญหาการสอบสวน ตำรวจไม่รับคำร้องทุกข์จากผู้เสียหายง่ายๆ ได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสในปัจจุบัน จะแก้ไขกันอย่างไร อยู่ดีๆ ใครไปเสนอหัวหน้าคสช.ออกคำสั่งยุบสายงานสอบสวน เมื่อเกิดปัญหาเช่นนี้ขึ้นมา จะรับผิดชอบอย่างไร ปัจจุบัน พนักงานสอบสวนทุกระดับเสียขวัญกำลังใจ กลายเป็นตำรวจที่ไร้ความเจริญก้าวหน้าและอนาคต ซ้ำทำให้ผู้กำกับสอบสวน 800 คน ที่เคยช่วยงานอยู่โรงพัก ถูกสั่งไปประจำบช.แต่ละคนไม่มีงานทำเป็นชิ้นเป็นอันกันจนกระทั่งบัดนี้